กล่องมันเมืองใกล้ๆ ใส่เอาเดี๋ยวตามไหน
เลข4ครับ
เดี๋ยวนะ
ครับ
จากนี้3 คูณ 3เนาะเสานี่มาเสานี่
ครับผมครับผม
3 เมตรคูณ3
ครับ
เมตร
ครับ
เนาะทางนี้ไป 2.5 คูณ 2.5 เป็น5 เมตรเนาะ
ครับ
แม่นไว้
ตัวหลังมันอีก2 เมตรครับ
หลังของน้ำนี่เนาะ
ครับผม
ตัวของน้ำจะเป็น2 เมตร
ครับ
ค้อนทั้งหน้าเอาจักเมตรหา
2 เมตรครับ
2 เมตร
ครับผม
2 เมตร เสา ทั้งเบิด15บ่
12 ต้นครับ
12 ต้นครับ
เสา 12 ต้นใส่เสาอย่าง
ครับเสา 4 เมตรเสาปูนครับ
เสาปูนครับเสา
เสาปูนเสาปูน
เสาปูนครับครับ
เสาปูน เหล็กประมาณนี้เนาะ
ครับผมครับผม
เสาปูน4 คูณ 2 15
โบแมนต้นนี้เล็ก4
เสา
คูณ 2นี่15 เซนครับ
15 เซน
ครับ3 คูณนิ้วครึ่งนี่ 15
15 เซน
2 คูณนิ้วนี่ 22ไม้ฟ้า22 แผ่นครับ
22 2 แผ่นเอาเป็นว่าอันไหนเพิ่มเติมเจ้าก็ค่อยแจ้งรายละเอียดมาแล้วกัน
ครับผมครับผม
นะ
ครับ
ก็เดี๋ยวให้เบิ้งซอยนั่นละเพราะว่ามันเป็นเฮือนเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะเฮ็ดเอาน้ำกัน
ครับผมครับผมครับ
ไอเอาน้ำคาขึ้นโค้งมูลค่านี่คือเสาต้นละ
ตัวละพันครับ12,000ครับผม
พัน เอาน้ำ12,000จะลดพวกทั้งนาให้เนาะเอานี่ค่าแรงขึ้นโค้งมูลค่า 12,000 12,000แล้วพวก
ครับผม ครับผมครับผม ครับผม
อันนี้ขึ้นโค้งมูลค่าก่อนแม่นบ่
ครับครับคือแล้วเบิดแล้วครับซุ่มอุปกรณ์ทั้งเทิงนะครับ
แม่นแม่นครับเอา
เอาสิเดี๋ยวแล้วจากนี้เด้อเดี๋ยวไอ้ผ้ามันน่ะไปสั่งเหล็กสั่งปูน
ครับผม
นะ
สั่งเอาเหล็กครับผม
ไปสั่ง เหล็กกับปูนประเทศลุมบ่
ปูนเอาอยู่บ้านก็ได้ดอกครับมันบ่หลายสอบ
เท่กับ
เอาสั้น
สองสอบก็พอครับ
มันก็ต้องทึกสายหินทึกสายพอ
ครับสั่งเอาอยู่บ้านดีกว่า
อันนี้พอ50,000บ่คิดว่านี่ บ่พอดอก
บ่พอหรอกครับบ่พอบ่พอ
บ่พอเนาะ
บ่พอ
ร่วมสันไทยนี่คืออยู่บนหน้าพ่อดอกเนาะ
ครับ
เอาสิเดี๋ยวเบิกไปงวดแรก50,000ก่อน บ่พอก็จังแลนมาเอาอีก แต่มือย่ำเบิกรบกวนผ่านมาในเด้อมาเป็นสักขีพยาน
ครับผมครับผมครับ
นะไอ้เนาะแต่บนยังผมถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งทั่วประเทศได้แล้ว สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
ครับผมครับผม
มื้อนี้นะครับก็ถือว่าเป็น กุศลดีๆที่จะส่งต่อให้ พี่น้องผมทั่วประเทศไทยนะครับและคนที่เคยร่วมบุญกุศลมาเป็นซึ่งผมเคยเป็นสะพานบุญมานะครับ กับ ที่เคยช่วยเด็กพิการคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจ้าทิวนะฮะและเคยบอกกับครอบครัวเขาไว้ซึ่งนายสายันก็เคยเป็นพ่อของนายทิวไว้ว่าหลังจากที่ผมเคยไปซื้อที่ดินให้จำนวน1 ไร่นะครับว่าจะสร้างเฮือนให้แต่ด้วยผมก็ภารกิจเยอะไม่ค่อยมีเวลาไปดำเนินการในส่วนนั้นเลยนะครับมื้อนี้ก็ถือเป็นโอกาสฤกษ์ดียามดีสร้างเฮือนให้เขานะครับเพื่อให้เขาได้มีเฮือนอยู่นะครับมีบ้านพักอาศัยอยู่ดูแลครอบครัวดูแลลูกต่อไปนะครับวันนี้ก็เลยได้พี่ชาย2 คนคนในหมู่บ้านนะครับเพิ่นเป็นสร้าง เพิ่นก็มีน้ำใจครับก็เพิ่นสิเฮ็ดเฮือนให้แต่ก็ลดราคาให้ก็คุยกันว่าเสาเพิ่นเอาน้ำคาแรงเสาละพันนะครับจริงๆแล้วมันก็หลายเสานะครับแต่เพิ่นก็เอาน้ำแค่12 ต้น 12,000ส่วนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆก็เดี๋ยว ยันกับอ้ายเราไปสั่งไปซื้อเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
เงินเหลือเท่าไหร่มึงก็ถือไว้แล้วเฮ็ดบัญชีไว้นะ
ที่
พอทุกอย่างให้มันเป็นชัดเจนเพราะผมชัดเจนมากตั้งแต่สลึงเดียวมาตั้งแต่เปิดบัญชีนะแล้วจนลูกมึงตายก็ชัดเจนมาตลอดจนสร้างเฮือนทุกอย่างก็ต้องชัดเจนนะพอผมเป็นคนชัดเจนเข้าใจวะ
มัน
ก็
ยามสั่งของบินทุกอย่างให้เธอเก็บ
แมนบินต้องเก็บไว้
ของเก็บไว้
บ่มีไผมาแนะนำต่อจากนี้มึงได้ให้คันแนะนำให้แนะนำผ่านอ้ายมาอ้ายเล่ามาแล้วมาคุยกับกู แล้วกูก็สิฟังคำแนะนำอยู่นะเข้าใจบ่ บ่แม่นว่าเฮ้ยย่านมึงเอาอันนี้แน่ๆ
มันต้อง
ไปบอกหัวหน้าเบิกมาอีกแสนสองแสนมันบ่ได้เข้าใจบ่
ครับครับ
กูเบิกให้ได้อันไหนที่มันเป็นประโยชน์ต่อส่วนร่วมนำก็อยากให้อยู่เข้าใจบ่ เงินมันบ่แม่นว่าเงินหลายดอกแต่มันเป็นเงินกุศลที่เขานี่คนที่เขาเบิ่งคลิปนี่เขาเคยโอนเงินมาเข้าใจบ่เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างผมต้องชัดเจนให้คนที่เขาเบิ่งคลิปนำให้เขาได้มีความสุขต่อเงินที่เขาโอนมา50 บาท100 บาทมาให้บักทิวให้มึงเนาะพี่น้องที่เคยโอนมา10 บาท50 บาท100 บาท1,000 บาทนะครับมื้อนี้เฮาสิได้สร้างเฮือนหนึ่งหลังให้กับครอบครัวนายสายันซ้ำว่าให้ดวงวิญญาณบักทิวได้มาพักอาศัยนั่นแหละครับพี่น้องครับ ให้เงียบก่อนทิวเงียบมึงเงียบก่อน ให้ดวงวิญญาณของนายทิวได้มาพักอาศัยอยู่ในเฮือนหลังนี้นะครับมื้อนี้ต้องอ้ายสิเล่นอ้ายหยังครับ
ชื่อปุครับ
ไอ้ปูกับไอ้
เจ๊กครับผม
สร้างเจกครับ
ไอ้นั่นนะ
เจ๊ก
ไอ้เจ๊ก็ไอ้ปุเนาะผมได้ก็ฝากเป็นธุระเรื่องนี้ได้เด้อเอาเฮ็ดจนแล้วล่ะ
ครับผมครับผม ครับ ครับ
วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างซื้อแนวใหม่ให้เขาเลยนะเพราะว่าเงินบุญมันมีอยู่
ครับ
นะบ่ต้องไปซื้อมือสองมือหยัง
บ่
มันแหงมาถามว่าหัวหน้าผมขอซื้อเหล็กสนามไก่ต่อเนี่ยได้บ่ซั่น บ่ต้องคันแม่นกูให้ฟรีกูบ่ขายนะแต่ เฮ็ดก็เฮ็ดมันของดีให้มึงไปเลยมันก็บ่ได้แพงมันได้ดอกเหล็กปูนเสาก็คงละต้นละ800 900นั่นเนาะ
ครับประมาณนี้แหละครับ
ครับประมาณ
ก็ประมาณนี้นะก็เอาตามนั่นเดี๋ยวสัน เอกสารนั่นมึงมีวะใบถอนเงินเอามาถอนเส้นตอนนี้รถ กล้องมาเบิ่งน้ำครับ พี่น้องครับบุญกุศลที่ทุกท่านได้ร่วมกับผมมา ตั้งแต่นายที่เด็กชายทิวปริญญาฝางคำมีชีวิตอยู่โต๊ะนี่แหละครับที่เคยมันมานั่งแล้วมาขอกำลังใจขอบุญบริจาคจากพี่น้อง จนวันที่เจ้าปริญญาฝางคำเสียชีวิตไปแต่ก็ยังเคยมีบอกและมีหลายๆท่าน FC ผมร่วมทำบุญมาว่าให้สร้างเฮือนให้กับครอบครัวเขาวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีครับบ้านก็คงจะเป็นขนาดนี่แหละครับมาดูครับผมเป็นวิศวกรร่วมกับพี่เจ๊กกับพี่ปุ๊นะครับ <laughs> วิศวกรครับผมเรียนมาทางด้านนี้นะฮะผมเรียนมาทางด้านวิศวกรนะครับเนี่ย <laughs> ดูออกนะฮะด้านหน้าติดเขานะฮะด้านหลังติดทะเลแต่ตัวที่ติดธนาคารนะครับ <laughs> เป็นบ้านด้านหน้ากว้าง6 เมตรครับเสาทั้งหมด เสาตัวบ้านหลักๆมีทั้งหมด9ต้นนะครับด้านหน้าชายคาด้านหน้ามุงกันแดดกันฝนออกมา2 เมตรนะครับส่วนด้านหลังต่อไปอีก2 เมตรเพื่อจะทำเป็นห้องน้ำและห้องครัวนะฮะใช้วัสดุแบบง่ายๆก็คือเป็นเสาหล่อนะครับใช้เสาหล่อแล้วครับหลังคาสันไทยนะครับ ก็นำเรียนให้กับทุกๆท่านที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับกุศลนี้เราได้กุศลร่วมกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวงวดแรกเนาะเดี๋ยวเนี่ยมือนี้วันที่ได้
โอเค ผมเบิกเงินเดือนแล้วเนอะพอได้ค่ารถค่าน้ำมันมาค่า
มึงสิเบิกค่าดำรงชีพน้ำ10,000เนาะ
ครับผม
เอา
ก็เอา
ไอ้
วันที่เท่าไหร่วันที่
ที่ 2ครับ
หนึ่ง
มื้อนี้วันที่
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
2
ครับมื้อนี้วันที่หนึ่งครับผม
หนึ่ งกอพ่อเนาะ เอาเบิกค่าดำรงชีพกับสาขางเฮือนนะรวมเป็น60,000 บาทนะเพราะปกติผม ดูแลค่าดำรงชีพครอบครัวเจ้าทิวมาเดือนละ10,000 บาทนะครับ จำนวนเงิน อักษร60,000 บาท ถ้วนนะ60,000 บาทถ้วนนะครับ ไอ ค่าดำรงชีพ10,000สร้างบ้าน 50,000นะ นะเดี๋ยวเส้นให้ ทุกครั้งในการเบิกถอนนะครับจะต้องมีลายเซ็นของผมกำกับทุกครั้งนะครับเพื่อให้ได้ตรวจสอบบัญชีเพราะวัตถุประสงค์ในการดำเนินการช่วยเหลือควบคุมเขาตั้งแต่เริ่มต้นก็เพื่ออยากให้เงินในบัญชีเป็นประโยชน์สูงสุดต่อเขาและครอบครัวหากมีกิจกรรมดีๆในชุมชนบ้านป่ากุงใหญ่ผมก็พร้อมที่จะร่วมทำกิจกรรมดีๆให้กับชุมชนและสังคมอย่างเช่นวันที่เจ้าปริญญาฝางคำหรือเด็กชายทิวผู้ที่ เสียชีวิตไปวันนั้นผมก็ได้ร่วมเอาเงินบัญชีนี้บริจาคนะครับให้กับเด็กๆในชุมชนทั้งหมดคนละ500 บาทนะครับแล้วก็ร่วมให้กับวัดวาอารามโรงเรียนนะครับ ยุทธพลศรีสมพงษ์ ยุทธพล ศรี สมพงษ์นะครับเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวอันนี้ส่วนเงินเดี๋ยวถือไว้ค่อยว่ากันส่วนตัวรายละเอียดของการสร้างบ้านก็คือไอ้ว่าดำเนินการเลยนะครับเด้อมีค่าใช้จ่ายยังเพิ่มเติมกันเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ครับ
โมยาครับไอ้ก็ถือเอาทุกอย่างมันชัดเจนพี่น้องบ้านป่ากุ้งใหญ่ที่เฮ็ดหากินอยู่ยุโรปหรืออยู่กรุงเทพชลบุรีเพิ่นก็เห็นชัดเจนไปนำกันเงินหลังจากเบิกแล้วนะเดี๋ยวให้ไอ้เพิ่นพาไปซื้อของเก็บบิลเพื่อมาให้ผมเบิ่งนำแน่เด้อ
ครับผม
เก็บบิลมาให้ผมดูด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นขาดเหลือหยังบ่พอก็ค่อยเบิกใหม่แต่ทุกอย่างต้องชัดเจนซื้อ สันไทยเท่าใดซื้อเหล็กเท่าใดบ่พอเท่าใดก็แจ้งมาเท่านั้น เพราะว่าในที่ในคุยกันแล้วตัวบ้านก็คงจะเป็นทรงนี้นะฮะซึ่งสายันมักนะครับ ก็เอาตามนี้ส่วน ค่ารายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวไอ้เอาเบอร์ผมส่วนตัวผมไปนำเนี่ย มีหยังก็เดี๋ยวจังค่อยแลกเบอร์กันเนาะ เดี๋ยวผมสิโทรถามอ้ายว่าไปฮอดไสไหน เดี๋ยวผมก็สิไปอัปเดตไปถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งว่าคันขึ้นโครงมุงหลังคาแล้วก็เดี๋ยวผมไปเบิ่งนะจังซี่นะ ไปเยี่ยมไปยามนะครับ
คันใดมื้อปลุกก็บ่หลายมื้อหรอกครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง คือสิจบ
มื้อปลุกนั่นละ เอา ยกเลย
เอาเลยแม่น
เอาเลย เอาเลย เดี๋ยวมึงหามื้อหาเว็นเฮ็ดเอาเลย หาผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านเบิ่งมื้อเบิ่งเว็นให้ก็ยกเลย ซื้อเหล็กซื้อหยังแล้วพร้อมยกก็ว่าไปเลย เข้าใจเนาะ เข้าใจก็ทำหน้าเหมือนเข้าใจด้วยสิ เข้าใจ มึงให้กูมึนนะมึงหลาย
เอาเบอร์ครับ
ศูนย์ อย่าฟ้าวบอกตอนนี้ เดี๋ยวพี่น้องสิโทรมาหลาย
อ้ายผมอยากได้บ้าน
<laughs> เดี๋ยวเว้นไหนมึง พวกมึงอยู่หลังกอไผ่อยู่ เอา อันนี้ส่วนนี้เป็นรายละเอียด
ครับผมครับผม
นะเดี๋ยวแล้วจากนี้ก็ไปสั่งของ บอกโลดว่าของหัวหน้าจอนนี่เพิ่นสร้างร่วมกับประชาชนทั้งประเทศนะครับ ให้ประชาชนทั้งประเทศอยู่ดีมีแฮง รักสามัคคีกัน สงบนะครับ บ้านเมืองอยู่ดีมีแฮงกัน เพื่อพี่น้องทุกคนที่รับชมและติดตามเจริญรุ่งเรืองอยู่ดีมีแฮง ให้เพิ่นในฟ้าวเอาของไปส่งให้มันแน่นะ บอก
บ่เกินหมื่นไปหรอกครับ
ผู้ใหญ่บ้านมาสอบ
นะ เอาตามนั้นเนอะ ก็โอเค มา เดี๋ยวเอาบัตรประชาชนผมนะ แล้วก็ให้อ้ายเพิ่นพักไปดำเนินการสนะ เดี๋ยวอ้ายแล่นไปสั่งของ เดี๋ยวยันนำ เอ้ย บ่ไปพร้อมกันนะเนาะ
สั่งแถว
บอกว่าใช่มึงใหญ่สาย
เดี๋ยวใหญ่
ครับ ถ้าไปพร้อมกันเดี๋ยวผมถ่าก็ได้ดอกครับ
อ๋อ ว่าใช่ใหญ่สายไอ้ท่อ PVC ให้
ท่อแกงแล้วจังเนาะ
โอเค ครับ พี่น้องครับ คลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปต่อเนื่องมาจากกิจกรรมตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อเกือบ 2 ปีแล้ว ปีหนึ่งหรือ 2 ปีวะ เรื่องเล่านี่
ปีที่ 2 นี่ครับ
เรื่องบ่ เรื่องเล่าตั้งแต่มึงเข้ามาหากูนี่
นี่ปีที่ 2 ครับ
ปี 2 แล้วบ่นี่
ครับผม
ว่านั่นบ่ แม่นบ่ ว่าคลิปนี้ก็ถือเป็นคลิปที่ต่อเนื่องมานะฮะ ตั้งแต่ชายคนหนึ่งนะครับ มากับลูกชายซึ่งเป็นดาวน์ซินโดรม แต่เป็นหัวใจรั่ว ก็คือเด็กชายปริญญา ฝางคำ หรือน้องทิวที่หลายๆท่านเคยเห็นในโลกโซเชียลของผมนะครับ วันนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็มีเงินบริจาค ซึ่งผมเป็นสะพานบุญมาจำนวนมากมาย เกรงว่าเขาจะดูแลเงินจำนวนนี้ไม่ได้ดีนะครับ ผมเลยให้ต้องมีชื่อผมในการเปิดบัญชีในการเบิกถอนทุกครั้งนะครับ ร่วมกันกับเขา โดยที่เขาจะต้องเดินทางมาหาผมมาเอาลายเซ็นนะครับ แล้วก็แจ้งจำนวนเงิน ซึ่งเราคุยกันว่าค่าดำรงชีพ 10,000 บาทต่อเดือน หรือมีกิจกรรมอะไรต่างๆ ของครอบครัว หรืออะไร ตอนนี้ก็ยังมีเงินคงเหลืออยู่หลายแสนบาทนะครับ จนมาวันนี้นะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านโอนมา 5 บาท 10 บาทมาช่วยเหลือครอบครัวนี้ ก็ถือว่าเป็นกุศลอยู่โดยตลอดนะครับ ทุกบาททุกสตางค์ล้วนตรวจสอบได้นะครับ ผมจะถ่ายคลิปตลอดในการดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไร ล่าสุดก็คืองานศพของเจ้าทิวมาวันนี้ก็จะสร้างบ้านให้เขาก่อนหน้านั้นก็คือซื้อที่ดินให้เขานะครับเขามีที่ดินแล้วครับแต่ที่ดินผืนนี้เป็นของชื่อของเด็กชายปริญญาฝางคำไม่ต้องกังวลครับว่านายนี้จะสามารถจะไปทำนิติกรรมในการจำนองหรือจะไปขายทอดตลาดได้ไม่สามารถซื้อขายได้ด้วยการรวบรัดรอบคอบของผมนะครับโดยใช้ชื่อผู้ซื้อก็คือเจ้าทิวผู้เสียชีวิตนั่นเองนะครับที่ตรงนี้เจ้าคนเป็นพ่อก็จะสามารถอยู่ไปอีกนานตราบนานชั่วนานนะครับ นะฮะแล้วก็ชาวบ้านในหมู่บ้านในชุมชนก็ สอดส่องคอยดูคอย เตือนคอยบอกคอยอะไรอยู่โดยตลอดนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์มากๆเป็นกิจกรรมที่เป็นบุญกุศลนะครับวันนี้นะครับก็เป็นการสร้างบ้านอีกหนึ่งหลังให้กับเขาและดวงวิญญาณเจ้าทิวได้อยู่นะฮะก็ต้องขอบคุณพี่ชายทั้งสองท่านที่รับอาสาเป็นช่างนะครับและคิดค่าแรงในราคาไม่แพงนะครับก็จะได้รีบดำเนินการก่อสร้างในครั้งนี้นะครับก็กุศลนี้นะครับผมต้องกราบขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับและหลายๆคนที่เคยร่วมโอนบริจาคมาให้กับเด็กชายปริญญาฝางคำและนายสายันฝางคำนะครับก็ขอให้ท่านพบเจอแต่ความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่านและขอเป็นกำลังใจพี่น้องชาวบ้านบ้านป่ากุงใหญ่ทุกคนหากมีกิจกรรมอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนคนในชุมชนและสังคมของหมู่บ้านนะครับเงินจำนวนนี้ไม่มากนะครับไม่มากไม่น้อยนะครับก็อาจจะเบิกไปดำเนินการก่อสร้าง หรือไปร่วมทำประโยชน์ดีๆให้กับคนในชุมชนสังคมได้ครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านรับชมคลิปพบเจอในความสุขนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่า <coughs> สวัสดีครับเดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวไปเบิกเงินนะเบิกเงินละฝ้าวไปสั่งของเลยสั่งของลายก็แนะนำรถว่าสิขึ้นยกมือใดกันนะให้ผู้เฒ่าผู้แก่เบิ่งนะแล้วก็ลุยเลยขาดเรือยังก็ยังโทรหาน้อง
ครับผม
นะครับเดี๋ยวผมว่างผมก็สิแบ่งออกไปเบิ่งน้ำแล้วคันบ้านเฮาหมู่บ้านป่ากุงใหญ่คันมีกิจกรรมนั้นดีๆอย่าคุดบอกอศาลาอย่างเงี้ยเฮ็ดหยังก็บอกผมเด้อ
ครับผม
เพราะว่าผมก็พอมีอำนาจในการตัดสินใจในเงินจำนวนนี้ อยู่เพราะเป็นสะพานบุญของ
ครับ
FC ผมนะครับ ก็เฮ็ดอันใดที่มันเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องบ้านเฮานะครับก็พร้อมจะยินดีนะครับเนาะ
ครับ
เอาตามนั้นนะยันไปเดี๋ยวดำเนินการไอ้ขอบคุณหลายๆนะครับเดี๋ยวครับม่อนจะฝาก stop นะครับ
ไปเก็บหอมเดี๋ยวกัน
ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ยันเดี๋ยวไปร้านนั่นให้ข้าวหนึ่งเด้อ ไอ้เดี๋ยวกินน้ำกินท่าก็ได้เดี๋ยวเอาน้ำให้ <coughs> โอเคครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านพบเจอแต่ความสุขความเจริญครับจากใจผมจอห์นนี่มือปราบอินดี้ครับขอทุกท่าน สุขภาพร่างกายนะครับมีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายคลิปเพื่อดำเนินการติดตามเรื่องราวนี้ต่อไปเป็นกุศลนะครับส่งต่อให้ทุกท่านทั่วประเทศไทยจากใจจอห์นนี่มือปราบครับสวัสดีครับ